ไหน ไหนไปดูดิ หนูอยู่ไหน หาหนูหาหนู แก้วเห็นหนูวิ่งเหรอลูก จะหามันเจอไหมเนี่ย บ้านก็รกรก เห็นไหมลูก เอาไปหาสิ ทางนี้ แก้ว ทางนี้ลูก นู่นนู่นนู่นเอาไปดู ไปดูเร็วๆ ไปเดินไปดู เข้าไปแล้ว เข้าไปอยู่ในซองแล้ว มีไหมลูก มีไหม มันอยู่ไหนอะ
อ่า
หาหนู <laughs> แก้วหาหนู มีไหมลูก บอกพี่จิ๋วดิหาหนู พี่จิ๋ว พี่จิ๋ว พี่จิ๋วยืนหน้าบ้าน
ลูกบอสนะครับ
พี่จิ๋ว พี่ลาง แก้วหาหนู